นัดรับเหรียญ2เหรียญนะครับ ยอดก็เกือบ 10,000 บาทนะครับ ที่ปั๊มปตท.บะตีอำเภอยะรังจัง
สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีนัดรับของนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงปั๊มปตท.บะตีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้นัดรับเหรียญ2เหรียญนะครับ ยอดก็เกือบ 10,000 บาทนะครับ ที่ปั๊มปตท.บะตีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะครับ ก็รับเงินสดไปเลยนะครับ เหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับจำนวน2เหรียญก็ รุ่นนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับ ได้รับเกือบทุกอาทิตย์เลยครับ คนละเหรียญ2เหรียญนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยรับซื้อแพงครับเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ผมจะฝากตลอดเลยนะครับ ว่าเหรียญห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ถ้าดำๆแบบนี้ก็ปล่อยไว้เดิมๆเลยนะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์จำนวน2เหรียญนะครับ เหรียญเทรดดอลลาร์นี่ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยม เป็นเหรียญฮิตนะครับ ผมได้มาตลอดเลยครับ หนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็มีมาตลอดเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมราคาก็สูงด้วยนะครับเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ราคาดีเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นก็ รุ่นนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับว่ายี่ห้อรีวายนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ย เหรียญสเปนเหรียญมังกร เหรียญอื่นๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นยี่ห้อก็คล้ายๆกับว่ายี่ห้อลีหรือว่ายี่ห้อเรงเลอร์นั่นเองนะครับ เหรียญพวกเนื้อเงินเนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าเหรียญเนี่ยได้มาแบบไหนก็คือปล่อยไว้แบบนั้นนะครับ อย่างเช่นถ้าดำๆแบบนี้ ก็อย่าไปเช็ดอย่าไปขัดอย่าไปล้างนะครับไม่งั้นราคาตกนะครับ ก็ปล่อยไว้สภาพเดิมๆเหรียญนี้เนี่ยมีผิวนะครับเห็นไหมครับวิ่งวิ่งแบบนี้ไม่ได้มาจากการล้างมานะครับ อันนี้ผิวเดิมๆเลยถึงจะได้ราคาแพงนะครับ เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับใครมีก็ทักมาขายได้นะครับบางคนไปเจอเป็น100เหรียญ50เหรียญอย่างนี้ก็ ถ้าไม่กล้าส่งของมาเนี่ย ผมไปรับถึงที่เลยนะครับไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็ตามนะครับถ้าเยอะๆนะพอลดค่าน้ำมันรถเนี่ยผมไปหาถึงบ้านเลยนะครับแล้วก็ร้านผมเนี่ย จะไม่ตีราคาแพงๆนะครับเหมือนร้านอื่นเนี่ยอาจจะตีสมมุติว่าไปตีเหรียญละ 350,000 นะครับแต่ว่าหลอกให้โอนค่าทำใบรับรองนะครับเนี่ย FC โดนมาเยอะครับ ไปโดนจากเพจอื่นแล้วก็มาถามผมว่าเรื่องใบรับรองแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยผมก็ช่วยฝากบอกให้นะครับว่าถ้าว่าเพจไหนให้โอนค่าใบรับรองแสดงว่า เขาอาจจะหลอกหรือว่า โกงเรานะครับให้หลอกโอนค่าใบรับรอง500 บาทถึง 1,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านผมไม่มีการทำใบรับรองครับตีราคาจริงๆเลยครับ 3,000 ถึง 5,000 ไม่มีราคาหลักแสนครับยกเว้นว่าถ้าปีหายากก็คือปี 1921 กับ 1935 เราดูปีตรงนี้นะครับ ราคา หลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับ 500,000 ถึง 1 ล้านบาทนะครับถ้า 1921 กับ 1935 เพราะอะไรถึงแพงราคาหลักแสนครับเพราะว่าเป็นปีที่หายาก ผมเองยังไม่เคยได้ครับ เพราะว่ามันผลิตน้อยครับ พอผลิตน้อยหายากราคาเขาก็เลยหาราคาหลักแสนนะครับแต่ถ้าปีปกตินะครับไม่มีหรอกครับราคาหลักแสนนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือ เขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ 300 ถึง 500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ
ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ100ถึง200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่8นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ 20 บาท 3 รอบของ ร.9 นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท พ.ศ.ล. ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท วาระ 100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆ เนี่ย ให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ 150 บาท อันนี้ก็วาระ 150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆ ที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วน ร.9 จำง่ายๆ ที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 123 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ